ผีเมือง ดวงนำโชค รับบทหงพราย ในละครเรื่องป้อมปางบัน ช่อง เจ็ด เอช ดี ติดตาม
พี่แม่เอารองเท้าคืนมา
รองเท้าดีจริงๆเลยเล่นสนุก
ว้า
ติดตามได้นะครับ ฝากผลงานของ อ่า คุณดวงนำโชคด้วยนะครับ รับบทหงพราย ซึ่ง เล่น บูกับ พี่น้ำนะครับน้ำรพีพัฒน์ คนนี้นะครับ ทุ่มเท กายและใจเพื่อ งานจริงๆครับขอฝากผลงานไว้ด้วยในอ้อมอกอ้อมใจของท่านพ่อแม่พี่น้อง นะครับ หงพราย
ครับ